โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on Fate นะ ซึ่งเป็น add-on ที่เกี่ยวกับอนิเมะนะ อนิเมะที่ คือที่ทุกคนชอบ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันได้เลยนะ ในเมื่อทุกคนทำการลง add-on Fate ใช่ไหม ก็ อย่าลืมนะ เปิด and use experiment gameplay กับ Activate Change ซึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ลงคลิป ยังไงเดียวคือ หูฟัง ซึ่งก็ ไปหาหูฟังที่ซื้อมา ซึ่ง คือยังไงเดียวคือ หูฟังที่ซื้อมาใหม่นั้นก็ไม่ได้ ซึ่งกว่าจะได้มาก็ยากนะ ก็ คำสั่งก็จะมีประมาณนี้นะ ให้พิมพ์ตามผมเลย give sp แล้วก็ แบบนี้นะ เนี่ย FGO ซึ่ง อันนี้ไม่มันก็เป็นเรื่องของ Fate Grand Order นะไม่รู้เรียกถูก กันถ้าเรียก ยังถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็อันแรกก็ อันนี้นะ ก็เป็นประมาณ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์นะ ก็แค่กดย่อนะ ซึ่ง มันจะมีเสียง ตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ด้วยนะ ก็ไปดูกันเลย
神明会長。私は最悪の席に立つ。それは全ての傷、全ての怨恨を癒す。我らが故郷、権限せよ、ロード・キャメロット。
มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันจะมาเป็นปราสาทเลย แล้วก็มีพลังมันเจ๋งนะ คือมันโคตรดีอ่ะ บอกได้เลยนะ คือถ้าไม่ถือโล่นี้ก็ เอฟเฟกต์พวกนี้ก็จะหายไป ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็ไปอันต่อไปกันเลย ก็พิมพ์เหมือนเดิมเลย give sp นะ แล้วก็ FGO ก็อันต่อไปก็ ต่อไปก็มาเป็นดาบนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่ง มันก็ กดย่อเหมือนเดิมนะ คือแบบนี้เลย มีทั้งเต็งหัวใจแล้วก็อะไรแมปส่วนแมปเอาชีวิตรอดก็ยังอยู่นะไม่ได้หายไปไหน ก็กดย่อเหมือนเดิม
トレス。
ก็เสียงมันก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งมันไม่มีอะไร มันไม่มีดีอะไรเลยนะ คือมัน ยังไงเดี๋ยวคือ ส่วนเพลง OTS ก็มันก็ดีอยู่นะ คือมันดีนะ คือก็ใช้ได้มีเสียง ซึ่งไปอันต่อไปกันเลย อันสุดท้ายนี้ผมก็ คือยังไงได้คือมันดีสุดๆแล้วอ่ะ นะ ก็มาอันนี้เลย นี่ คือมันดียังไง ดูดิ ถือดาบคู่ด้วยมากเว้ยทุกคน ในบรรดา add-on อ่ะ ผมไม่เคยเจอ add-on ไหนที่มันสามารถถือดาบคู่แบบนี้ได้นะเว้ย คือเท่อะ คือถ้ากดยอดทีอ่ะคือสุดยอดนะ ก็มาฟังเสียงกันเลย
I am the bone of my soul. Soul. I pray. Unlimited Blade Works.
ดูดิ เสียง โอ้โห อย่างเท่ คือ มันไม่มี add-on ไหนที่ดีไปกว่านี้แล้วนะ คือมันถืออาวุธดาบคู่ได้ นะ ส่วนชื่อของไอเทมก็ผมก็จะไม่รู้ ผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่เคยดู
I am.
อนิเมะเรื่องเฟสเลย คือ ยังไงเดี๋ยวคือมันดีสุดยอดเลยนะ เอาลองตัว นี้มา
I am the bone of my soul. Soul. I pray. Unlimited Blade Works.
ดูเอา ดูนี่คือมันติดสถานะพิษนะ คือสุดยอดมาก ก็ ไปดูที่มุมมองบุคคลที่หนึ่งกันบ้างนะชิ้นนี้นะ ก็มันก็จะ เวลาถือมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับมุมมองบุคคลที่3ส่วนนี้ก็มันก็ไม่เหมือนนะส่วนดาบนี่ก็ คือสุดยอดมากอะ คือถ้าในนี้ก็มันไม่เห็นนะ บางอันมันก็เห็นนะบางอันก็ไม่เห็น มันก็เป็น add-on หนึ่งที่ดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on Fate นะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ซึ่งถ้าคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อ การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมซึ่ง ก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิป คือเป็นเพราะหูฟังนั่นแหละ มันเป็นเพราะหูฟังนะ คือ ก็ ไปแล้วนะบ๊ายบายไซโยนาระแล้วเจอกัน